สวัสดีครับ ผมคนอีสานบ่าวพื้นเมืองครับ มาเบิ่งวิธีการใส่ปุ๋ยครับ ใส่ปุ๋ยอ้อยปุ๋ยมันพอ ไล่ผสมบ่เนี่ย
โอ้ยเอาคู่แนวทั้งอ้อยทั้งมันบวกกันไปเลยทูอินวัน
บ่
อืม
ใส่ใส่ปุ๋ยตากระต่ายเจียไตเดะเดะเด้อครับที่ผมได้เลียนแบบมาจากเจียไตเดะเดะก็เลย
โอ้ย <laughs>
<laughs> ปุ๋ยตากระต่ายเลยครับเดะเดะแหละ
งั้นบ่
<laughs> นี่ครับ กบอ้อยก็บ่แม่นใส่ควายเหล็กนะครับเดี๋ยวกลับมาครับ จะเป็นใช้ควายหนังครับผม ควายมีชีวิตนะครับไม่ใช่ควายเหล็ก ครับพอดีฝนตก ฝนอันนี้ ใส่ปุ๋ยเข้าไป ไร่ละกี่ถุงเอาผสมกันบ่
โอ้ผสมกันตัว
อืม
สิบห้ากากระต่าย
อืม
บวกยูเรียกากระต่าย
อืม
ที่หมูศูนย์ศูนย์
เบิดกี่สอบแล้ววันนี้
นี่ละสอบที่สามนี่ละ
โอ้หนักอยู่เตือน
ที่สาม โอ้ไรละถุงเนาะ
ร้อยต่อสองเลยครับ
ต่อสองครับ
โอ้ยมันห่อนทักเนาะครับมื้อนี้อากาศก็เลย
เท่านั้นเท่านั้นเท่านั้น
นี่ก็ตัดหญ้าให้เบิดมื้อครับ ต้องเฮ็ดแต่ยามมื้อแลงได้ครับ เฮ็ดเวียกยามมื้อเว็นนี่ เฮ็ดหยังนอนครับ มาเบิ่งการใส่ควายหนังครับ หาเบิ่งยากเลยครับซุมื้อนี้ สิบ่ค่อยมีเลยล่ะสิบ่ค่อยเห็นเลยครับสิ สิได้ใช้ควาย ซุมื้อนี้ครับ อืม ก็สิเหลือบ่กี่คนครับพร้อมครับที่รับจ้างเฮ็ด มีควาย นั่นครับเห็นบ่ย่างงมๆๆมาแล้วครับ โอ้นี่ครับที่หว่าน นี่ครับปุ๋ยหว่านใส่ร่องกลางแล้วก็สิกบเข้ามาเองครับ โอ้เอารุ่นนี้เลยเหรอ นั่นครับ นี่ต้องใส่
ถ่ายรูปนะตัดตัด ตัดละถ่ายรูป
<laughs> ไปแล้วครับโอ้ยจัก
มึงกล้องมึงกล้อง
ฮัลโหลฮัลโหล
เยี่ยมเยี่ยมว้าย
เออยิ้ม <laughs> นี่ครับ เคยเห็นบ่ครับทางบ้าน สิเหลืออยู่เจ้าเดียวสองเจ้าเลยแหละครับเฮ็ดแบบนี้ครับ อืมวิธีการ นั่นหยุดนะเก่งเลยครับควายเถิกใหญ่ ตัวงามพร้อมไฟพอดีเลย นี่ครับเป็นหยังคือใส่ถุงขอบมันพร้อมครับ
กินอ้อยครับ
มันสิกินอ้อยอืมครับผม
อือหือ
<laughs>
ไปยังยัง
โอ้ยหวัดดีชาวโลกก็เลย เอาใจคล้องใดล่ะ โอ้บอก <laughs> โอ้ ครับ
ยัง
ได้ โอ้สั่งได้ดีเถอะ บอกให้ย่างก็ย่างครับผม
ฮ้อนครับ
โอ้ เพราะว่ากล้วยมันต้องเฮ็ดยามเช้ากับยามแลงเนาะครับ
ครับ
เขาเอิ้นอิหยังก็อยู่รึแอกบ่รึอยู่อยู่อั่น
แอกไถครับ
เออ
มีไถ
อืม
มันแอกแอกน่อง มีก้อนแอกข้อ
อืม โอ้ ปลูกอ้อยพร้อม
เอา
ว้า อ้อยกับมันผสมกันครับ
เอาทุกอย่างเลย
มาเบิ่ง เอาทุกแนวตัวนี้ครับ เพราะว่ามันควายเหล็กมันเข้าบ่ได้เนาะครับเนาะของมันนี่
ลองที่ ไม่ลองที่
ร่องที่ต้องเอาควาย ควายหนังควายกับ เขาเอิ้นกระบือ กระบือ เออ นี่ที่แรกก็มาสีกออกก่อนครับ ที่แรกปลูกมันบ่แต่ว่า <laughs> อ้อยขึ้นมาแซมเลยงามนำบ่
เป็นอ้อยเลยเลยไทยโอบไปเลย
บ่
แม่น
โอ้ที่คือยังอั่นเอาพงเว้านั่นบ่อั่นว่าน
ย่านอ้อยตาย
อืมไถกบ
กูว่าอ้อยสิตายอยู่แล้ว
ไถกบแล้วก็ปลูกมันไปนำครับ
แต่ถ้ามันถูกฝนก็ถูกมากเนาะ
มีการหว่าน
โอเคเลยมันหลายหลาย
อืม ไอ้ดอกฝนถิ่มช่วงอยู่มื้อนี้
ยังเศร้าเมื่อยยังเศร้าเมื่อยอยู่
น้อยคนก็เมื่อยแหล้ว ควายก็เมื่อย พู้น หายใจ ดังขาวล่ะ มันร้อนล่ะครับ อากาศมันร้อนเหี่ยว เยี่ยว จักปีแล้วครับงัวตัว โอ้ ควายตัวนี้
แปดปีเก้าปี
แปดปีเก้าปีแล้วครับ
ชื่อว่าเจ้าหยังล่ะชื่อว่าหยังล่ะเจ้าหยังน่ะ
เริ่มพ้น
โอ้เฉลิมพลครับผม ชื่อเฉลิมพลเด้อนี่ครับ นาน
เฉลิมพลกัน
โอ้เมื่อยหลาย
อืมออกตอนมือเริ่มพ้นมาพอดี
อ๋อมื้อเพิ่นเกิดเนาะครับ
โอ้ ก็โดดเนาะ
อืม ครับเมื่อยก็พัก พักผ่อน นี่ครับเหลือบ่สิแทบสิหาเบิ่งยากแล้วครับซุมื้อนี้
ยัง นะ
แต่เก่าก็สมัยแต่กี้ใช้ควายไถนาเนาะแต่ว่าซุมื้อนี้
ดูเหมือนหายาก
โอ้ยหายากแล้วครับสิมีสิเป็นแบบนี้
บ่ค่อยแอบมันเนาะ
แม่นครับ อืม บรรยากาศดีครับ ผมเห็นอยากมาถ่ายอันนี้เพราะว่ามีเจ้าเดียวผมว่าสิไปถามอยู่นำบ้านเพิ่นเพิ่นสิไปรับจ้างมื้อใดนะครับผมว่าสินำไปถ่ายให้เบิ่งซี้แหละครับ นี่ครับ แดดใกล้สิค่ำแล้วตะเว็นยังอยู่ค้างฟ้าอยู่ครับ อืม นี่ครับ บรรยากาศดีดีครับ โอ้ได้การได้การ มันสิบำรุง เราบ่ต้องหว่านใส่เหง้า เราต้องหว่านใส่กลางคลอง เดี๋ยวก็กลบ เราสิกลบเอาเอง ยังมันร้อนบ่
เนี่ยคล้องมาบ่กันแดง โอ้ย ฮ้อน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 
โอ้ย เบิดอย่างแล้วความร้อนช่วงนี้
เบิดเมียงเบิดเมียงเบิดเมียง
อืม ว่าสิ ว่าสิแบบเอารถควายเหล็กออกไปนาผมอะ พอดีผมเออแตนบ่อยู่ก็เลยสิเอาแต่ข้าวออกไปดอก
เอาไปเอาไปไถนาบ่เตี่ย
เพราะมันมีบางไร่เด้ ไร่เลาะมันลงบ่ได้อืม ผมก็ว่าสิไปหว่านข้าวล่ะครับ แต่ว่า
ไปต่อยังเอาไป
อืม
มาเลยแตนเฮานี่ใส่ไป
เออ เข้าท่าอยู่ครับ เฮ็ดขูดกบเลย อืม อืม
หูอื้อเล่น
อันใดครับ
เป็น
โอ้
ฮ้อนจนหูอื้อหูอื้อฮะ
ร้อนจนหูอื้อติโว้ย
ครับครับ
ครับ
น้ำจะมันลงน้ำเพื่อกันช่วย
อืม
ศูนย์เนี่ย
อืม พักสักก่อน มันเมื่อยอยู่ มันที่จริงคันส่ำอากาศส่ำนี้ก็แต่มันร้อนคักอีหลีครับ มันก็เลย มันก็ คือจนนั่นล่ะ โอ้ เบิ่งก้านคอตัวใหญ่คักครับผม
ต้องมีนะ
เป็นหว่านแล้วบ่ ยังเอิ้น
ลูกค้าไปยัง เอาเขาได้กบปุ๋ยเนาะ
บ่บ่ <chuckles> อืม
ลงทางแล้ว ไปที่
อืม อืม ต้อง
ตัดตัดตัด
ฝีมือชำนาญงานพร้อมครับ
ตัด
ซั้นนี่แม่นผมมาเฮ็ดนี่คือสิบ่ได้จักคองดอกครับมื้อนี้ <laughs>
เว้ยขอข้าง
นั่น สั่งได้พร้อมครับ
ไปยัง
นี่ล่ะผมอยากเห็นแต่โดนแล้วครับ การใช้ควายซุมื้อนี้ผมบ่ โอ้ บ่หลายปีแล้วครับบ่ค่อยได้เห็นแบบนี้จักเที่ย แต่เก่าไถหุดนาก็ ก็อันนี้แหล้วเนาะครับเนาะ
สมัยก่อนก็
อืม
หนังเนาะ
อืม
เป็นพ่อเป็นแม่เป็น
อืม เพื่อจะได้กินข้าว ข้าวงายข้าวเช้า สามสี่โมงพู้น ว่าต้องไถหุดไว้ก่อนครับ ลงไปไถ เพราะว่าคันมันร้อนมาควายมันสิไถบ่ได้ มันสิร้อนแดดตายแดด ย่างเร็ว การครับผม ไร่มันผสมครับ อ้อยกับมัน อืม ได้การครับผม ยอมใส่เอาบ่ เฉลี่ยให้มันถูกตัวเจ็ดคอง <laughs> งามอยู่รอดๆนี่ งามดีอยู่ อืม
มามาแม่มันสิบ่ทันกล้วยเพิ่นได้อเนี่ย
ครับผม ผมก็บ่เคยเห็นจักเที่ยครับ แต่ผมก็จะมาเบิ่งคือกันก็เลยอยากนำเสนอให้เบิ่งแบบนี้แหละครับ บ่เห็น โอ้ หลายปีเป็นสิบปีซาวปีครับ สิบกว่าปีแล้ว พอดีผมขี่รถผ่านมาพอดีครับ ก็เลยถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งแหล้วครับ แบบใช้แรงงานควายนี่แหละครับ ชี้เลยว่าผมในการอยู่
เดี๋ยวก่อน ยัง
อืม นี่ฟังรู้เรื่องพร้อมเด้อครับ
ไปยังมาไป
นั่นเห็นบ่ ว่าเพิ่นบอกย่างบ่ได้ไล่ยากครับ อืม นี่แหละครับ ใกล้สิค่ำแล้วเด้อครับ นี่แหละมันเฮ็ดยามยามกลางวันบ่ได้ครับ ครับผมขอบคุณหลายเด้อครับเด้อติดตามช่องคนอีสานบ่าวพันเมืองครับ มาเบิ่งวิธีการใส่ ปุ๋ยอ้อยและ ใช้ควายกบเฮ็ดควายกบเอาครับผม นี่ล่ะแบบนี้เลยครับ ควายเพิ่นก็ได้การเลยครับบอกให้หยุดบอกให้ รู้ความจักความครับผม นะครับแบบนี้แหละครับ ขอให้อยู่ดีมีแรงทุกคนครับผมสวัสดีครับ